เราก็มีโอกาสได้ฟังธรรม เพราะฉะนั้นเอาประโยชน์ให้มันได้ เราทำบุญทุกอย่างโยมสังเกตไหม สรุปสุดท้าย สิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดนั่นก็คือ หิตายะ สุขายะ หิตายะก็คือเพื่อประโยชน์ สุขายะก็คือเพื่อความสุข ทีนี้ประโยชน์กับความสุขไม่ได้หมายเอาเฉพาะคนเป็นคนอยู่ รวมไปถึงผู้จากผู้ไปผู้วายชนด้วย วันนี้ถ้าจิตวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสามารถรับรู้รับทราบได้ วันนี้จะเป็นวันที่ได้ประโยชน์ของท่าน เป็นวันที่ท่านเหล่านั้นมีความสุข กับการกระทำของเรา เพราะกฐินเป็นบุญที่ทำยาก หนึ่งละ เป็นบุญที่เกิดจากพระบรมพุทธานุญาต พระพุทธเจ้าเราทรงอนุญาตด้วยพระองค์เอง สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ สอง จำกัด ประเภทของทาน สาม จำกัดเวลา สี่ จำกัดงาน ห้า จำกัดไทยธรรม หก จำกัดผู้รับ เจ็ด สุดท้ายจำกัดคราว เห็นไหม ข้อจำกัดมากเหลือเกิน แล้วก็เป็นบุญพิเศษด้วย บุญอย่างอื่นต้องได้ทูลขอ จะถวายผ้าอาบน้ำฝนก็จะต้องได้ทูลขอ แต่บุญนี้พุทธเจ้าทรงอนุญาต เห็นถึงความลำบากของพระภิกษุที่ถือธุดงควัตร ครั้นในสมัยพุทธกาล ท่านบอกว่ามีภิกษุชาวเมืองปาฐาสามสิบรูป ตั้งใจเดินทางมาเข้าเฝ้ากับพระพุทธเจ้าของเรา ตั้งใจพากันเดินมาถือธุดงควัตร ฉันอาหารบิณฑบาต อยู่ป่าเป็นวัด นุ่งผ้าบังสุกุลมีผ้าใช้เพียงสามผืน ในระหว่างเดินทางเดินทางไปไม่ถึง ถึงเมืองสาเกตอีกเพียงหกโยชน์ จะถึงอารามของท่านอาณาถบิณฑิกะเศรษฐีวัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี ไปไม่ถึงถึงวันเข้าพรรษาจำเป็นจะต้องอยู่จำพรรษา เมืองสาเกต จำพรรษาไปก็ระลึกนึกถึงพุทธเจ้าไป ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติแต่ใจก็ร้อนรน อยากเข้าเฝ้าพุทธเจ้า อยากฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ ในระหว่างที่จำพรรษาก็อยู่กันอย่างผาสุกพอออกพรรษาแล้ว อรณาออกพรรษา สิ่งใดที่กับผมทำผิดสิ่งใดที่ท่านได้ยินมา สิ่งใดที่ท่านได้เห็นมาสิ่งใดที่ท่านสงสัย ขอความอนุเคราะห์